สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Go Inside เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดเราให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ หก เมษายน สองห้าหกแปด วันนี้บอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็จะวิเคราะห์มาให้ สี่ คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดปะทะเชลซี คู่ถัดมานะครับเป็นศึกระหว่างสเปอร์ปะทะกับเซาท์แฮมป์ตัน คู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างฟูลแลมปะทะกับลิเวอร์พูล และคู่สุดท้ายเป็นบิ๊กแมตช์นะฮะ เป็นศึกระหว่างแมนยูไนเต็ดปะทะกับแมนซิตี้
วันนี้ครับ Go Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละสิบตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Go Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย สิบท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีหนึ่งตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Go Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเชลซี เบรนท์ฟอร์ดนะฮะ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง โดยแข่งมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม ยิงได้ ห้าสิบเอ็ด เสียไป สี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ สี่ ของตาราง โดยแข่งมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ สิบห้า เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียไป สามสิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง คู่นี้ head to head นะครับ เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง เชลซีเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้นิวคาสเซิลมา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีกุสตาโว นูเนส ฟาบิโอ คาวันโย ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เบรนท์ฟอร์ดจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นอีธานพิน็อก นาธานคอลิน แดนกลางจะใช้เป็นวิทาลียาเนล คริสเตียนนอร์การ์ดแนวรุกจะใช้เป็นมิเกลดัมสการ์ด โยอาเนวิซ่า ส่วนทางฝั่งเชลซีผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะสเปอร์มา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีโอมารีเคลลี่แมน มาดูเอเก้ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เชลซีจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นรีไวโควิล เวสลีย์โฟฟาน่า แดนกลางจะใช้เป็นมอยเซสไคเซโด เอนโซเฟอร์นันเดส แนวรุกจะใช้เป็นคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู เปโดเนโตนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ดูดีกว่านะครับ จากเทปที่เจอกันมาเดี๋ยวเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทางเชลซีนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมา เกมนี้แอบลุ้นไปทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เพราะได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบ ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปสะดุดแพ้มา ส่วนทางเชลซีนะฟอร์มกำลังดีเลยครับ เพิ่งไปชนะมาโดยชนะมา สี่จากห้า เกมแล้ว แต่เกมเยือนน่าเป็นห่วงนะครับ เพิ่งไปแพ้มาในเกมเยือน เกมนี้เลยแอบลุ้นไปทางเจ้าบ้านนะฮะ คิดว่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดเบรนท์ฟอร์ดชนะเชลซี หนึ่งต่อศูนย์ มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสเปอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเซาท์แฮมป์ตัน ปัจจุบันนะครับสเปอร์อยู่ที่ สิบสี่ ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบหก ยิงได้ ห้าสิบห้า เสียไป สี่สิบสี่ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ส่วนทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะฮะปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบ ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ ยี่สิบสี่ ยิงได้ ยี่สิบสอง เสียไป เจ็ดสิบเอ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ คู่นี้ Head to Head นะครับ เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นสเปอร์ที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ สเปอร์เพิ่งไปแพ้เชลซีมา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีราดูดากูซิน ไบอัน สวาเดล่า ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ สเปอร์จะมาระบบ สี่ สาม สาม น่าจะใช้เป็นเบนเดวี่ คริสเตียนโรเมโร แดนกลางใช้เป็นอาชิเก อีบิซูมา ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นมาติสเตล ซองฮุงมิน มาดูในฝั่งเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างนะครับ เซาท์แฮมป์ตันเพิ่งไปเสมอกับคริสตัลพาเลซมา หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีลอสจวต ไบอันเฟชเชอร์ ชาลีเทเลอร์ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เซาท์แฮมป์ตันจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วจะใช้เป็นยานเบนอเล็ก แจ็คสตีเฟน แดนกลางใช้เป็นฟินดาวเนส เลสลี่อูโกชุกวู ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นมาเทอุสเฟอร์นันเดส พรออนซาซูนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นสเปอร์ที่ดูดีกว่านะครับจากที่ได้เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะสเปอร์เพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอมา เกมนี้แอบลุ้นไปทางสเปอร์นะครับเพราะได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบ ฟอร์มการเล่นปัจจุบันนะฮะเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ฟอร์มการเล่นในบ้านไม่แพ้ใครมาสองเกมแล้วนะครับที่เป็นเจ้าบ้าน ส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันนะฮะฟอร์มปัจจุบันไม่ดีเลยนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอมาโดยไม่ชนะใครมาห้าเกมติดแล้ว แต่เกมเยือนยิ่งไม่ดีใหญ่นะฮะแพ้มาสองเกมติดที่ต้องไปเยือน เกมนี้แอบลุ้นไปทางเจ้าบ้านนะครับ คิดว่าเกมนี้จะเป็นสเปอร์ที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดสเปอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อศูนย์ มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากลิเวอร์พูล ฟูแล่มนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ เก้า ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ เก้า ยิงได้ สี่สิบสี่ เสียไป สี่สิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะ ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่ง ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สามสิบ นัด ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เจ็ดสิบ เสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ ฟูลแลมเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้อาร์เซนอลมา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเคนนี่เตเต้ ลีดเนลสัน ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ฟูลแลมจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง และจะใช้เป็นโจอาซิมอันเดอร์เซน แคลวินบาร์ลีย์ แดนกลางใช้เป็นแซนเดอร์เบอร์เก้ แนวรุกจะใช้เป็นอีวิลสมิธโล หน้าเป้าเป็นลาอูกิมิเนส มาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ลิเวอร์พูลเพิ่งไปชนะเอเวอร์ตันมา หนึ่งต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะฮะจะไม่มีคอนเนอร์แบดลีย์ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อลิซอนที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บลิเวอร์พูลจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับใช้เป็นเวอร์จิลฟันไดอิบราฮิมโคนาเต้แดนกลางใช้เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลนันลูจะใช้เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าเดียโก้โจต้านะฮะคู่นี้นะครับเป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่านะครับจากเฮดที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่าส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะลิเวอร์พูลเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุดส่วนทางฟูลแลมนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มาเกมนี้แอบลุ้นไปทางลิเวอร์พูลนะครับเพราะมีฟอร์มปัจจุบันที่ดีกว่ามากเพิ่งไปชนะมาได้ในเกมล่าสุดมีสถิติการไปเยือนที่ดีนะฮะชนะมาสองเกมติดแล้วที่ต้องไปเยือนส่วนทางฟูลแลมนะฮะฟอร์มปัจจุบันไม่ดีเลยนะฮะแพ้มาสองเกมติดแล้วฟอร์มในบ้านก็เพิ่งไปแพ้มาแอบลุ้นไปทางทีมเยือนนะครับในเกมนี้คิดว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่บุกไปเอาชนะได้สกอร์ที่คาดฟูลแลมแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ต่อสาม มาที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากแมนซิตี้ ปัจจุบันนะฮะแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบสามของตารางเราแข่งมาแล้วสามสิบนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้สิบสามยิงได้สามสิบเจ็ดเสียไปสี่สิบเอ็ดประตูฟอร์มการเล่นห้าหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ทีมเยือนนะฮะปัจจุบันอยู่ที่ห้าของตารางโดยแข่งมาแล้วสามสิบนัดชนะสิบห้าเสมอหกแพ้เก้ายิงได้ห้าสิบเจ็ดเสียไปสี่สิบประตูฟอร์มการเล่นห้าหลังสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งคู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมาห้าครั้งนะครับเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้สองครั้งแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะฮะแมนยูไนเต็ดเพิ่งไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีลุคชอคอบบี้ไมนูลิซันโดมาติเนสอามัดเดียโลที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บแมนยูไนเต็ดจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งน่าจะใช้เป็นมาไทเดลิกแฮร์รี่แม็กควายแดนกลางใช้เป็นคาเซมิโร่บรูโน่ ฟาร์นันเดสส่วนแนวรุกจะใช้เป็นอเลฮันโด กานาโช ลาสมุสฮอยลุนมาดูทางฝั่งแมนซิตี้กันบ้างนะครับแมนซิตี้เพิ่งไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มาสองต่อศูนย์สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีนาธานอาเก้โรดี้มานูเคลอากันจี้จอห์นสโตนฮาแลนด์ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บแมนซิตี้จะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับจะใช้เป็นรูเบน ดิอาร์ต กวาดิโอแดนกลางใช้เป็นนิโคลัส กอนซาเลส กุนโดกันส่วนแนวรุกจะใช้เป็นแจ็คกีริตโอมามามุดนะฮะ คู่นี้นะครับสูสีกันถ้าดูจากเฮดที่เจอกันนะฮะโดยเอาชนะไปได้เท่ากันส่วนฟอร์มปัจจุบันฮะแมนยูไนเต็ดเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุดส่วนทางแมนซิตี้เพิ่งไปชนะมานะครับเกมนี้แอบลุ้นไปทางแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบแมนยูมักจะเล่นได้ดีนะฮะเวลาที่เจอทีมใหญ่ๆฟอร์มปัจจุบันจะมีไปสะดุดแพ้มาในเกมล่าสุดแต่ฟอร์มในบ้านไม่แพ้ใครมาสองเกมแล้วนะครับส่วนทางแมนซิตี้นะฮะเพิ่งไปชนะมาได้ในเกมล่าสุดโดยชนะมาสองเกมติดต่อกันแล้วเกมเยือนก็เพิ่งไปชนะมาได้เช่นกันเกมนี้แอบลุ้นไปทางทีมเจ้าบ้านนะฮะเกมใหญ่แบบนี้พลังใจมาแน่ครับคิดว่าจะเป็นแมนยูที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้สกอร์ที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะแมนซิตี้สองต่อหนึ่ง และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแจกเสื้อกันต่อนะฮะโดยคู่ผมจะเลือก เอฟ ซี ทุกท่านทายสกอร์นั้นก็คือศึกระหว่างแมนยูไนเต็ดปะทะกับแมนซิตี้อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดผมให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกผมได้ให้ไปนั่นคือเบรนท์ฟอร์ดปะทะเชลซี คู่นี้ให้เป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นสเปอร์ปะทะเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้ให้เป็นสเปอร์ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นฟูลแลมปะทะลิเวอร์พูล คู่นี้ให้เป็นลิเวอร์พูลชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ และคู่สุดท้ายเป็นแมนยูไนเต็ดปะทะแมนซิตี้ คู่นี้ให้เป็นแมนยูไนเต็ดชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ